ตามขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ที่ใช้ในการทดสอบความรู้ความสามารถทั่วไป ในหัวข้อที่หนึ่งในเรื่องของความรู้เกี่ยวกับกฎหมาย ในวงเล็บสอง ในความรู้เกี่ยวกับกฎหมายที่ใช้ในการออกข้อสอบนะครับก็คือในเรื่องของพระราชบัญญัติ วิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และที่แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สามปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั่นก็หมายความว่าเรื่องนี้ครับอยู่ในขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ ที่ผู้ที่กำลังเตรียมตัวที่จะ เข้ารับการสรรหา ในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในรอบนี้ จะต้องมีความรู้ความเข้าใจใน พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ และก็ที่แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สามปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ท่านที่จะสอบในตำแหน่งของหัวหน้าฝ่าย ท่านที่จะสอบในตำแหน่งรองปลัดในระดับต้นของอบต.ของ เทศบาลท่านที่จะสอบในตำแหน่งรองปลัดในระดับกลาง ของ อบจ.ท่านที่จะสอบเปลี่ยนสายงานเช่นท่านอยู่ในตำแหน่งผู้อำนวยการกองคลังในระดับกลางท่านจะสอบเปลี่ยนสายงานไปเป็นรองปลัดในระดับกลาง การสอบในรอบนี้ จะเป็นการสรรหาด้วยวิธีการ สอบคัดเลือกด้วยการทดสอบความรู้ความสามารถ ตามเอกสาร ท้ายประกาศรับสมัครสรรหาสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ฉบับ เอกสารตามเอกสารหมายเลขสี่นะครับ ในเรื่องนี้นะครับพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางการปกครองเนี่ยก่อนที่จะไปดูในเนื้อหา วิธีการหนึ่งครับที่จะทำให้ท่านเข้าใจในเจตนาของกฎหมายแบบเข้าใจ ก็คือการไปทำความเข้าใจในเหตุผลของการประกาศใช้กฎหมายก่อนว่าเขามีเหตุผลใดทำไมต้องมีการประกาศใช้ พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางการปกครองฉบับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า พี่วุฒิเพื่อนเริ่มต้นแบบนี้ครับ เหตุผลในการประกาศใช้เนี่ยนะครับ โดยที่การดำเนินการทางปกครองในปัจจุบันในปัจจุบันก็คือช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะ ไม่มี หลักเกณฑ์ ไม่มีขั้นตอนที่เหมาะสมจึงสมควรกำหนดหลักเกณฑ์และก็ขั้นตอน ต่างๆสำหรับการดำเนินการทางปกครองขึ้น เพื่อให้การดำเนินการเป็นไปอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ที่มีประสิทธิภาพ และก็การบังคับใช้ กฎหมายให้สามารถที่จะรักษาประโยชน์สาธารณะ และก็การอำนวยความเป็นธรรมให้แก่ประชาชน อีกทั้งยังเป็นการป้องกันการกระทำทุจริต และก็ประพฤติมิชอบในวงราชการ ซึ่งเหตุผลตรงนี้นะครับ ได้นำไปใช้เป็นเหตุผล ในการประกาศ ให้มีพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางการปกครอง ในฉบับปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึงแม้ว่ามีแก้ไขเพิ่มเติม สาม ครั้ง แต่ในเนื้อหาสาระ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของพระราชบัญญัติฉบับนี้ ของปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เนี่ยยังใช้ อยู่ในปัจจุบันแล้วก็เป็นประเด็นที่ ถูกนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบอยู่ พี่วุฒิและเพื่อนนำพาท่านมาทำความเข้าใจจุดที่มักถูกนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบแบบนี้ครับ วิธีการเรียนรู้กฎหมายครับมาตราหนึ่งของกฎหมายทุกๆฉบับจะเป็นมาตราที่บอกถึงชื่อของกฎหมาย มาตราสองของกฎหมายทุกๆฉบับจะเป็นมาตราที่บอกถึงวันเวลาที่มีผลในการใช้บังคับ รวมไปถึงพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองฉบับนี้ ในมาตราสองก็จะเป็นมาตราที่บอกถึงวันที่มีผลในการใช้บังคับว่าให้มีผลในการใช้บังคับ เมื่อพ้นหนึ่งร้อยแปดสิบวัน นับจากวันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาซึ่งในแต่ละฉบับเนี่ย ก็จะบอกวันที่มีผลในการใช้บังคับต่างกันนะครับไม่เหมือนกันครับ ในมาตราสามครับ ใน มาตราสามบอกว่า วิธีปฏิบัติราชการทางการปกครองตามกฎหมายต่างๆเนี่ย ให้เป็นไปตามที่กำหนดในในกฎหมายฉบับนี้ เว้นแต่กรณีที่มีกฎหมาย กำหนดวิธีปฏิบัติราชการทางการปกครองเอาไว้เป็นอย่างอื่น แล้วก็มีหลักเกณฑ์ที่ประกันความเป็นธรรมแล้วก็มีมาตรฐานในการปฏิบัติไม่ต่ำกว่าหลักเกณฑ์ในกฎหมายฉบับนี้ ก็คือเรื่องของหลักการปกครองเนี่ยต้องยึดตามกฎหมายฉบับนี้นะครับเว้นแต่ว่ามีเหตุผลเป็นอย่างอื่นนะครับ ความในตรงนี้นะครับไม่ใช้บังคับกับขั้นตอนแล้วก็ระยะเวลาในการอุทธรณ์หรือโต้แย้งที่กำหนดในกฎหมาย มาตราสี่ครับ พระราชบัญญัติฉบับนี้ไม่ให้ใช้บังคับแก่ปัจจุบันครับมีการแก้ไขเพิ่มเติมเอาให้เข้าใจง่ายๆหมายว่าไม่ใช้บังคับกับหน่วยงานราชการด้วยกัน องค์กร ที่ใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญด้วยรัฐสภาครม.การพิจารณาของนายกเรื่องของนโยบาย การพิจารณาพิพากษาคดีของศาลนะครับ มาดู จุดที่ มักถูกนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบครับ พี่วุฒิและเพื่อนเริ่มต้นแบบนี้ครับในมาตราห้าคำนิยามครับว่าคำว่าวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง คืออะไร คำว่าวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะครับ ในความหมายตามคำนิยามที่ปรากฏในใน ในตัวของพระราชบัญญัติ วิธีปฏิบัติเนี่ยเป็นเรื่องของการเตรียมการและก็การดำเนินการของเจ้าหน้าที่ เพื่อจัดให้มีคำสั่งทางปกครองหรือกฎ รวมถึงการดำเนินการใดๆในทางปกครอง มีความต่างจากคำว่าการพิจารณาทางปกครอง การพิจารณาทางปกครองเป็นการเตรียมการและดำเนินการของเจ้าหน้าที่เพื่อจัดให้มีคำสั่งทางปกครอง ประเด็นแรกที่ท่านจะได้เกิดความเข้าใจและก็นำไปใช้ในการเตรียมตัวสอบนะครับ ว่า คำว่า วิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง คำว่าการพิจารณาทางปกครอง การเตรียมการที่มีคำสั่งหรือกฎ การเตรียมการที่มีคำสั่ง ประเด็นนี้นะครับท่านที่กำลังรับชมสดอยู่ในขณะนี้ให้ท่านเกิดความเข้าใจแบบนี้ครับว่าถ้าหากว่าท่านไปเจอคำถามในห้องสอบ แล้วคำถามถามว่า คำสั่งทางปกครองออกโดยใคร ถามว่าคำสั่งทางปกครองออกโดยใคร ถ้าถามว่าคำสั่งทางปกครองออกโดยใครคำตอบอยู่ตรงนี้แหละครับ เจ้าหน้าที่ครับ อันนี้ก็เจ้าหน้าที่ครับ ท่านถ้าไปเจอคำถามว่าคำสั่งทางปกครองออกโดยใครท่านจะต้องตอบว่าออกโดยเจ้าหน้าที่ คำสั่งทางปกครองออกโดยเจ้าหน้าที่ หรือถ้าหากว่าไปเจอคำถามในห้องสอบครับที่ข้อสอบถามว่า วิธีปฏิบัติราชการทางปกครองเนี่ย หมายความว่าอย่างไร วิธีปฏิบัติราชการทางปกครองก็คือการเตรียมการและการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ เพื่อจัดให้มีคำสั่งทางปกครองเป็นการเตรียมการนะครับ ให้มีคำสั่งหรือกฎ เดี๋ยวเราเข้าไปดูคำนิยามว่าคำสั่งคืออะไรกฎคืออะไร ส่วนการพิจารณา คำว่าการพิจารณาทางปกครองเนี่ยเป็นการเตรียมการการดำเนินการของเจ้าหน้าที่เพื่อจัดให้มีคำสั่ง ไม่มีคำว่ากฎนะครับ ทีนี้ คำสั่งคืออะไร กฎคืออะไร เป็นจุดที่ข้อสอบมักนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบครับ ถ้าหากว่าท่านไปเจอคำถามว่าคำสั่งคืออะไร นะครับ คำสั่ง นะครับ คำสั่งเนี่ยนะครับ เป็นการใช้อำนาจตามกฎหมาย ของเจ้าหน้าที่ เพื่อ จัดให้มี ก็เป็นการใช้อำนาจใช้อำนาจตามกฎหมายของเจ้าหน้าที่เพื่อมีผลเป็นการสร้างนิติสัมพันธ์นิติก็คือกฎหมายครับ ก็คือเป็นความสัมพันธ์ทางกฎหมาย ระหว่างบุคคลในอันที่จะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการโอนการสงวนการระงับหรือการมีผลกระทบต่อสถานภาพของสิทธิหรือหน้าที่ของบุคคล ไม่ว่าจะเป็นการชั่วคราวหรือถาวร เช่น การสั่งการอนุญาตการอนุมัติการวินิจฉัยการรับรองการจดทะเบียนแต่ไม่รวมถึงการออกกฎ หมายความว่ายังไง คีย์ในการทำความเข้าใจและนำไปใช้ในห้องสอบสั้นๆง่ายๆครับ คำว่าคำสั่งเนี่ยเป็นลักษณะของการเจาะจงก่อเกิด นิติสัมพันธ์คือก่อเกิดความความสัมพันธ์ทางกฎหมาย เป็นลักษณะของการเจาะจงครับ ต่างจากกฎกฎในตรงนี้นะครับจะเป็นการบังคับใช้เป็นการทั่วไป เวลาท่านไปทำข้อสอบในห้องสอบข้อสอบก็ถามว่าข้อใดต่อไปนี้เป็นคำสั่ง ข้อใดต่อไปนี้เป็นกฎ ท่านนึกถึงสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวท่านครับ ในการทำงานในหน่วยงานของท่านระเบียบข้อกฎหมายประกาศต่างๆอะไรคือคำสั่งอะไรคือกฎ เช่น คำสั่งเลื่อนขั้นเงินเดือน คำสั่งเลื่อนขั้นเงินเดือนเป็นการเจาะจงสร้างนิติสัมพันธ์ต่อบุคคลคณะบุคคลกลุ่มบุคคลไหมเป็นนะครับ คำสั่งเลื่อนขั้นเงินเดือนมีสภาพเป็นคำสั่งครับ ข้อบัญญัติท้องถิ่น เป็นคำสั่งหรือเป็นกฎ ข้อบัญญัติ ข้อบัญญัติมันมีข้อบัญญัติที่เป็นเป็นกฎกติกาที่ใช้ในท้องถิ่นเช่นข้อบัญญัติเรื่องของบ่อดักไขมัน ข้อบัญญัติในการเลี้ยง สุนัขแมวอย่างเงี้ยนะครับ ข้อบัญญัติงบประมาณ ข้อบัญญัติมีสภาพเป็นกฎเพราะเป็นการบังคับเป็นการทั่วไป นะครับ ที่ในการออกข้อสอบเนี่ยนะครับ คำว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย คำสั่งทางปกครองข้อสอบถามว่าออกโดยใคร ต้องตอบว่าคำสั่งทางปกครองออกโดยเจ้าหน้าที่ใครคือเจ้าหน้าที่มาดูครับเป็นบุคคลก็ได้เป็นคณะบุคคลก็ได้หรือเป็นนิติบุคคลก็ได้ วันนี้ถ้าหากท่านอยู่ในอบต นายกเป็นบุคคล คณะบุคคลเช่นสมาชิกสภาอบตสมาชิกสภาเทศบาลนิติบุคคลเช่น อบตเทศบาลอบจเป็นนิติบุคคลนายกเป็นคนใช้อำนาจนิติบุคคลงั้นคำสั่งทางปกครองที่บอกว่าออกโดยเจ้าที่ ทำความเข้าใจว่า ใครคือเจ้าหน้าที่เจ้าที่เป็นบุคคลก็ได้เป็นคณะบุคคลก็ได้เป็นนิติบุคคลก็ได้ ซึ่งใช้อำนาจหรือรับมอบอำนาจให้ใช้อำนาจทางปกครองของรัฐในการดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใด ตามกฎไม่ว่าจะเป็นการจัดตั้งขึ้นในระบบราชการ ในระบบรัฐวิสาหกิจหรือกิจการอื่น ของรัฐ หรือไม่ก็ตาม คำว่าคู่กรณีคือใครในเรื่องของคู่กรณีปัจจุบันนี้นะครับมี คำนิยามของคำว่าคู่กรณีมีความหมายมีรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับคู่กรณี ตามกฎกระทรวงอีกหลายประการ ซึ่งในประเด็นนี้นะครับท่านจะต้องไปทำความเข้าใจเรียนรู้ ในรายละเอียดว่าในกฎกระทรวงที่ที่ออกตามความในพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางการปกครองเนี่ย มีส่วนไหนบ้างที่จะต้องไปเรียนรู้ไปทำความเข้าใจ มีหลายประเด็นครับที่เป็นเรื่องราวใหม่ๆที่กฎกระทรวงอัปเดตออกมาเมื่อ เมื่อไม่นานมานี้เองนั้นในการทำความเข้าใจในการเตรียมตัวสอบท่านจะไปตะบี้ตะบันอ่านตัวของพระราชบัญญัติอย่างเดียวไม่เพียงพอที่จะทำให้ท่านเข้าใจและนำไปใช้ในการสอบ ไปดูกฎกระทรวงไปดูรายละเอียดไปดูระเบียบวิธีการปฏิบัติท่านจะเข้าใจมากยิ่งขึ้น กฎหมายฉบับนี้มีสภาพเป็นกฎหมายกลางนะครับก็จะมีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รักษาการแล้วก็มีอำนาจในการบังคับใช้พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางการปกครองแล้วก็เป็นกฎหมายพื้นฐานในการทำงาน ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการของท่านนะครับ ท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบในรอบนี้เก็บรายละเอียดความเข้าใจในกฎหมายทุกๆฉบับครับท่านสามารถที่จะดูรายละเอียดเพิ่มเติมในการเรียนรู้พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางการปกครองไปกับพี่วุฒิและเพื่อน สแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มรายนี้ได้นะครับโดยเฉพาะท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หัวหน้าฝ่ายรองปลัดสอบเปลี่ยนสายงานนะครับท่านต้องสอบในเรื่องของพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางการปกครองท่านติดตามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมในกลุ่มรายนี้ได้รวมไปถึงพี่วุฒิและเพื่อนจะใช้กลุ่มรายนี้นะครับในการแจ้งระเบียบข่าวสารต่างๆที่เกี่ยวกับการสอบเป็นหน้าที่ของผู้เข้าสอบนะครับที่ต้องรู้วันเวลาสถานที่ระเบียบเกี่ยวกับการสอบในรอบนี้ไม่ตกขบวนในการสอบ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในกลุ่มรายนี้นะครับรวมไปถึงพี่วุฒิและเพื่อนจะใช้กลุ่มนี้เป็นกลุ่มในการแจ้งข้อมูลแจ้งข่าวสารในการเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบด้วยนะครับลิงก์นี้เผยแพร่สาธารณะครับคนที่อยู่ในกลุ่มลงทะเบียนเรียนรู้ออนไลน์ก็จะเป็นลิงก์รับกลุ่มปิดมีข้อสอบให้ฝึกทำทั้งไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วก็มีข้อสอบให้ฝึกทำที่เป็นเป็น ออนไลน์นะครับ ท่านก็อยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์นะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมครับและพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในห้องเรียนออนไลน์เต็มรูปแบบคลิปนี้สวัสดีครับ